อันดับที่ 5 บุรุษผิวน้ำมัน ในปี 1950 และปี 1960 ที่ประเทศมาเลเซีย มีการรายงานว่าพบบุคคลปริศนาที่ร่างกายปกคลุมไปด้วยบางสิ่งที่คล้ายน้ำมันสีดำ โดยที่เขาไม่สวมใส่เสื้อผ้า ใส่แต่เพียงกางเกงชั้นใน และเขามักจะสะกดรอยตามผู้หญิง ซึ่งต่อมาผู้คนมากมายกล่าวถึงสิ่งนั้นว่า แท้จริงแล้วมันคือสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่ชื่อว่าโอแลงมินยักษ์ หรือบุรุษผิวน้ำมัน การพบเจอยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง ซึ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับเหล่าหญิงสาวที่ยังไม่ได้แต่งงาน ผู้ที่เชื่อว่าสิ่งนี้จะตามมาหลอกหลอนในขณะที่กำลังนอนหลับ ชาวบ้านในหมู่บ้านกำปงลักษมณะต่างมั่นใจว่าสิ่งเหนือธรรมชาตินี้คือเรื่องจริง เมื่อมีการพบบุรุษผิวน้ำมันอีกครั้งในช่วงกลางดึกของปี 2012 ชาวบ้านรายหนึ่งเล่าว่า เขาพบกับบางสิ่งที่มีรูปร่างลักษณะเป็นผู้ชายที่มีร่างกายดำเงาและหายใจเสียงดัง ก่อนที่สิ่งนั้นจะปีนข้ามหลังคาบ้านและหนีหายไป อันดับที่ 4 เด็กตาดำ ตั้งแต่ช่วงปี 1990 มีการรายงานว่าพบบุคคลปริศนาที่ไม่ได้รับเชิญโผล่มากลางดึกในขณะที่กำลังนอนหลับเพียงลำพังในบ้าน เหยื่อหลายคนเล่าว่าในขณะที่กำลังนอนหลับก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึกเมื่อมีเสียงเคาะประตูหรือมีเสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น เมื่อเดินมาถึงประตู ซึ่งเป็นปกติที่จะต้องมองผ่านรูตาแมว หรือมองผ่านผ้าม่านก่อนที่จะเปิดประตู ก็ได้พบกับเด็กที่มีผิวซีดเซียวและผอมบาง ยืนรออยู่ตรงที่หน้าประตูบ้าน ผู้ที่เคยพบเห็นมักจะลงรายละเอียดที่คล้ายกันว่า ดวงตาของเด็กเหล่านั้นมีสีดำสนิท และยืนรออยู่นิ่งๆ หรือบ้างก็เอ่ยถามขึ้นมาว่า ขอเข้าไปได้ไหม อีกทั้งผู้ที่เคยเผชิญหน้ากับเด็กตาดำมักจะพูดถึงเรื่องของช่วงเวลาที่ขาดหายไป ก่อนที่พวกเขาจะตื่นขึ้นพร้อมกับความกลัวที่ฝังอยู่ในใจ อันดับที่ 3 ปีศาจดาโช จากเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นในช่วงปี 1970 และปี 1980 ที่ต่อมากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์เรื่อง A Nightmare on Elm Street จากรายงานกล่าวว่าชายหนุ่มชาวม้งกว่า 100 ชีวิต เสียชีวิตในขณะที่พวกเขากำลังนอนหลับ หลังจากที่เข้ามาอยู่ในอเมริกา ซึ่งต่อมาการเสียชีวิตในลักษณะนี้ถูกเรียกในชื่อโรคไหลตาย ผู้ที่รอดชีวิตจากฝันร้ายนี้ได้กล่าวถึงสิ่งมีชีวิตที่รู้จักกันในชื่อ ดาโช โดยลักษณะของมันมีขนาดใหญ่ และมีขนปกคลุมเหมือนสัตว์ป่า พร้อมกับกรงเล็บและเขี้ยวที่สามารถทำให้กลายเป็นอัมพาต จากนั้นมันก็จะปลิดชีวิตของเหยื่อ สิ่งนี้จะทำให้ระบบการนำไฟฟ้าของหัวใจรวน นำไปสู่อาการหัวใจวายเฉียบพลัน และเสียชีวิตในที่สุด อันดับที่ 2 ปีศาจมาทรูคิวแลน เรื่องเล่าของชาวฟิลิปปินส์เกี่ยวกับมาทรูคิวแลน ซึ่งเป็นปีศาจที่มักจะคอยหลอกหลอนหญิงสาวบริสุทธิ์ในขณะที่กำลังนอนหลับ เหยื่อที่พบเจอเล่าว่าในช่วงกลางดึกรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังยกร่างของเธอขึ้น และไม่สามารถขยับตัวได้ อีกทั้งยังมีความรู้สึกอ่อนแอหมดแรง เกิดความวิตกกังวลขึ้นในใจของเหยื่อ และยิ่งทวีคูณขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน พร้อมกับความกังวลที่ว่ามีบางสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นในร่างกายของพวกเธอ เหยื่อมักจะเกิดความกลัวว่าพวกเธอกำลังจะตั้งครรภ์กับปีศาจ และเชื่อว่าปีศาจตนนี้จะกลับมาเอาชีวิตของหญิงสาวที่กำลังตั้งครรภ์พร้อมกับกินตัวอ่อนของเด็กที่อยู่ในท้อง อันดับที่ 1 มนุษย์ลิงแห่งนิวเดลี มนุษย์ลิงสร้างความหวาดผวาให้กับชาวเมืองนิวเดลี หลังจากที่มีรายงานการพบเจอในช่วงกลางดึกของปี 2001 ชาวบ้านเล่าว่าพวกเขาถูกจู่โจมโดยบางสิ่ง ในขณะที่พวกเขากำลังนอนอยู่บนดาดฟ้าของบ้าน ในคืนของช่วงฤดูร้อนที่อบอ้าว จากรายงานกล่าวถึงรายละเอียดของสิ่งนั้นว่า มันเหมือนสัตว์ป่า ร่างกายปกคลุมไปด้วยขนสีดำหนา มีกรงเล็บที่คมและดวงตาสีแดง ตำรวจสเก็ตภาพของมนุษย์ลิงตามการให้ปากคำของเหยื่อ พร้อมกับออกคำเตือนให้ชาวเมืองระวังถึงอันตราย จากการถูกโจมตีโดยมนุษย์ลิง จากบางรายงานกล่าวว่า ผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ ส่วนใหญ่เกิดจากอาการตกใจเมื่อถูกบางสิ่งเข้าจู่โจม ทำให้พวกเขาพลาดตกตึกลงมาเสียชีวิต